สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะวันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับการติดสติกเกอร์ หรือการรีดสติกเกอร์เบื้องต้นนะครับ เป็นแบบขั้นตอนที่เราจะใช้น้ำนะครับ ซึ่งมันจะง่ายกว่าการติดแบบสดนะครับอ่ะเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ อย่างแรกที่เราต้องมีเลยก็คือผ้าสำหรับทำความสะอาดนะครับ พื้นผิวที่เราจะติดสติกเกอร์ลงไปนะฮะแล้วก็ที่รีดจะมีหลายแบบนะมีทั้งแบบเป็นยางแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ ตัวนี้ แต่ตัวนี้จะถนัดมือกว่านะครับ แต่วันนี้จะใช้ตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือฟอกกี้นะครับ ข้างในนี้จะมีน้ำเปล่านะครับผสมกับน้ำยาล้างจานเล็กน้อยนะครับ เพื่อความลื่น นิดๆหน่อยๆเวลาเราขยับสติกเกอร์นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ สิ่งที่ต้องทำเลยก็คือการ ทำความสะอาดพื้นผิวนะครับ ที่เราจะต้องติด นะฮะ ก็ฉีดน้ำลงไปนะครับ แล้วก็เช็ด นะเช็ดให้มัน อย่าให้มันมีฝุ่นเป็นเม็ดๆนะครับ เพราะว่าเวลามันมีฝุ่นเม็ดเล็ก ๆ ติดอยู่เนี่ย มันจะทำให้เวลาเรารีดสติกเกอร์เนี่ยฝุ่นตรงนั้นอ่ะมันจะไปขึ้นบนหน้าสติกเกอร์ด้วย มันจะดูไม่สวยนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นผิวนะครับ ที่ผมจะติดลงไปนะฮะอย่างที่สองเลย รูปภาพมันจะ flip นิดนึงนะเพราะผมใช้กล้องหน้านะครับ อย่างที่สองเลยก็คือสติกเกอร์นะฮะที่เราจะติด อย่างแรกที่ต้องทำก็คือเราต้องวัดก่อนนะครับว่า หน้างานมันพอดีหรือเปล่านะครับนะ นี่เราก็วัด โอเคนะทุกอย่างพอดี perfect ขั้นตอนต่อไปนะฮะ อันนี้คือการแนะนำนะ ผมไม่ได้มาสอนหรือว่าอะไรนะสำหรับคนที่อยากจะติดสติกเกอร์เองที่บ้านอะไรเงี้ยดูคลิปนี้ได้นะเป็นประโยชน์นะ ฉีดน้ำนะครับที่เราผสมสไลด์หรือน้ำยาล้างจานเนี่ย สไลด์เข้าได้นะโฆษณา <laughs> นะฉีดลงไปบนพื้นผิวนะครับที่เราจะติด เพื่อ ป้องกันนะครับการที่สติกเกอร์มันจะติดกับพื้นผิวโดยที่ มันจะแกะออกยาก แต่ถ้ามันมี ไอสิ่งนี้มากั้นเนี่ยน้ำเนี่ยมากั้นระหว่างตัวกาวสติกเกอร์กับตัว ไอพื้นผิวเนี่ยมันจะทำให้การขยับสติกเกอร์หรือว่าอะไรมันจะง่ายขึ้นนะครับ อย่างที่สองสติกเกอร์นี้นะฮะสำหรับมือใหม่ควรจะมี2คนนะครับ เพราะมันยาวนะครับ แต่ว่าผมก็ได้อยู่คนเดียวนะครับเราก็ลอกสติกเกอร์ออกนะฮะ ลอกออกมา แล้วก็ฉีดนะครับน้ำลงไปบนพื้นผิวสติกเกอร์อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความ ปลอดภัย นะฮะเวลาเรารีด ฉีดเข้าไป นะฉีดด้านหน้าด้วยนิดนึง กันสติกเกอร์มันจะหมุนมาติดกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปเลยนะฮะเราก็วางภาพลงไป นะครับ จะสังเกตนะครับ เวลาเราฉีดน้ำลงไปเนี่ยสติกเกอร์มันจะเลื่อนได้นะนี่ วางทาบให้พอดีนะครับมันมีน้ำอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับเราอย่าไปกลัวมันงานติดสติกเกอร์นะครับบางคนกลัว ว่ามันจะเละมันจะอะไร ไม่ลองไม่รู้นะครับวันนี้มาบอก trick ให้แล้วนะฮะ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับไม่ยากเลยนะฮะอย่าไปกลัว พอ ติดลงในลักษณะนี้แล้วจะเห็นนะครับว่าเวลาแปะลงไปเนี่ยมันจะมีฟองมีอะไรอยู่ นะครับ สิ่งที่ต้องทำตัวนี้มาแล้วนะครับเวลารีดเนี่ยถ้าด้านหน้าเนี่ยมันยังไม่มีความชื้นอย่างเงี้ยมันจะติดมันจะเหนียวนะฮะเราก็ฉีดน้ำเนี่ยลงไปหน่อย นิดนึงนะครับแล้วก็รีดเลย นะฮะ หลักการรีดเนี่ย บางคนรีดไปตรงๆอย่างนี้บางทีมันอาจจะทำให้สติกเกอร์ที่มันเป็นร่องเป็นอันนี้เป็นฟองของมันอยู่แล้วเนี่ยมันจะทำให้สติกเกอร์หักได้นะครับวิธีการรีดนะครับ นี่นะฮะ เรารีด กวาดลงนะครับ รีดโค้งลงรีดอย่างนี้นะฮะเห็นไหมมันจะมี ความย่นของสติกเกอร์อยู่แต่ถ้าเรารีดอย่างนี้ไปปุ๊บ มันจะกวาด นะฮะถ้ารีดไปตรงๆเนี่ยมันจะทำให้สติกเกอร์หักได้นะครับรีดไปเลย นี่นะครับ รีดในลักษณะโค้งลงโค้งลงอย่างนี้นะฮะ จะทำให้สติกเกอร์ smooth กว่าเรียบกว่านะฮะ นี่ แล้วเวลาที่สติกเกอร์เนี่ย ปลายๆมันมักจะมีปัญหานิดนึงนะครับ เราลงน้ำไปเลยใช่ไหมเราก็ดึงเขาออกมานิดนึง ดึงออกมาใช่ไหมครับ แล้วก็รีดไปอย่างนี้ แล้วก็รีดอีกทีนะครับดูดีๆนะฮะตรงไหนมีฟองนะครับเก็บให้หมดนะครับ เพื่อความสวยงามของงานเรานะฮะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพอเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ผ้าสะอาดแบบที่เรามั่นใจว่าไม่มีฝุ่นเลยนะครับ นะฮะเช็ดน้ำรอบๆอีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้เองครับไม่ได้ยากเลยนะฮะสำหรับการรีดสติกเกอร์เบื้องต้นนะครับด้วยการใช้น้ำนะครับเป็นสื่อกลางระหว่างสติกเกอร์กับวัสดุที่เรารีดลงไปนะครับเห็นไหมสวยเลย ไม่มีฟองไม่มีอะไรนะครับ ท่านใดนะครับที่ อยากจะ ทำเป็นนะครับก็ลองดูนะครับ อย่าไปกลัวมันนะครับสติ๊กเกอร์มันไม่มีเลยน่ากลัวบางคนกลัวว่ามันจะยับนู่นนี่นั่น มีแค่น้ำนะครับ ถ้าไม่มั่นใจฉีดลงไปเยอะๆนะครับสติ๊กเกอร์มันเป็น PVC มันไม่เปียกนะฮะถ้าเป็นสติ๊กเกอร์กระดาษก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าเป็นสติ๊กเกอร์ PVC เนี่ยมันไม่เปียกมันไม่แบบมันไม่ไอ้นี่อยู่แล้ว มันไม่ยุ่ยอยู่แล้วนะครับยังไงนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคลิปนะครับของ โอ๊ตนะครับ ดาวโซเชียลผู้หดหู่นะฮะ <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ วันหลังเดี๋ยวมีอะไรมาแนะนำให้ใหม่ให้อีกเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย